ฟังอย่างไรให้คนพูดสบายใจ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียนนะครับ และแน่นอนว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดคุยกันในเรื่องของความโกรธนะครับ และก็มีหลายตอนต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้นะครับเราพูดกันในเรื่องของการฟังอย่างไรให้คนอื่นรู้สึกสบายใจนะครับ แน่นอนนะครับว่าการฟังเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพราะว่าการรับฟังเหตุผลของคนอื่น หรือว่าการรับฟังปัญหาของคนที่เขาเข้ามาคุยกับเรานะครับ เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เขาได้รับคำตอบ และเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เขาสามารถปลดปล่อยหรือระบายความทุกข์ใจที่อยู่ในใจของเขาได้นะครับ และเราเองควรจะมีท่าทีของการฟังที่ถูกต้อง เพื่อที่เราเองจะนำการอวยพรไปสู่คนอื่นนะครับทำให้เขารู้สึกสบายใจนะครับ เมื่อเขาได้เข้ามาพูดคุยกับเรา และวันนี้นะครับเรามี 10 วิธีฟังอย่างไรให้ผู้คนที่คุยกับเราสบายใจนะครับ ข้อแรกนะครับคือไม่เตรียมข้อความเพื่อตอบโต้แน่นอนนะครับว่าหลายครั้งที่มีคนพูดคุยกับเรา เรามักจะแสดงความคิดเห็น เรามักจะอยากจะแสดงความรู้สึกของเรากับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วการฟังที่ดีคือการไม่เตรียมคำเพื่อตอบโต้นะครับ ให้รับฟังและตีความหมายของผู้พูดอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรให้เราเข้าใจ มากกว่าการที่เราจะเตรียมข้อความแล้วไม่ได้ฟังประเด็นที่เขาต้องการที่จะพูดนะครับ อย่างที่สองนะครับคือฟังด้วยความสนใจและใช้สายตาจับจ้อง ภาษาทางกายที่จะสื่อสารออกมาว่าเรากำลังตั้งใจฟังเขาอยู่นะครับ สิ่งที่คนเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดคือสายตาของเรานั่นเองนะครับ ว่าสายตาของเราไปจดจ่ออยู่ที่ไหน การจดจ่อของเราอยู่ที่เขาหรือเปล่า และถ้าหากว่าการใช้สายตาในการมองผู้ที่กำลังพูดอยู่นะครับ เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เขาได้รู้ว่าเรากำลังสนใจในสิ่งที่เขาพูดอยู่ แต่ขอให้เราระวังนะครับ ที่เราจะไม่ใช้สายตาในการจับจ้องมากเกินไปแบบไม่กระพริบตานะครับ ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจได้นั่นเองนะครับ อย่างที่3นะครับคือฟังโดยไม่ต้องสอดแทรกคำแนะนำ ถ้าเขาต้องการคำแนะนำจากเราให้เขาเป็นผู้ขอก่อนนะครับหลายครั้งเราก็อยากจะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าคนที่เข้ามาคุยกับเรานะครับ เขาแค่อาจจะเข้ามาเพื่อที่จะระบายความรู้สึกให้เราได้ฟังนะครับ หลังจากที่เขาได้ระบายเขารู้สึกดีขึ้น เขาก็ขอบคุณเราและก็จากไป แต่เขาไม่ได้ต้องการคำแนะนำจากเรา ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันจะมีผลกระทบหรือเอฟเฟกต์ขึ้นมาทันทีนะครับ ถ้าหากว่าเราไปสอดแทรกคำแนะนำนะครับ ถ้าหากว่าเขาต้องการคำแนะนำจากเรา ให้เรายินดีที่จะให้คำแนะนำเขานะครับ แต่เขาไม่ได้ขอเราก็สามารถที่จะรับฟังเขาอย่างเดียวเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ อย่างที่4นะครับคือฟังด้วยความพยายามที่จะเข้าใจอย่างแท้จริงว่าผู้พูดต้องการให้เราเข้าใจอย่างไรและท่าทีของเราที่ควรจะตอบสนองออกมานะครับนั่นก็คือการที่บอกให้เขารู้ตัวนะครับว่าเรากำลังสนใจในสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ อย่างที่5นะครับคือฟังโดยเก็บความลับของผู้อื่นเพื่อเสริมสร้างความไว้วางใจที่ผู้พูดจะมีต่อเรา แน่นอนนะครับว่าเรื่องบางเรื่องเป็นความลับที่ไม่มีใครอยากจะให้แพร่งพรายออกไปนะครับแต่ว่าเราก็ยอมรับนะครับว่าการเก็บความรู้สึกของเราไว้คนเดียวบางทีก็อึดอัดเหมือนกันนะครับเราจึงอยากที่จะพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งและถ้าหากผู้พูดคนนั้นเขากำลังคุยกับคุณผู้ฟังอยู่เราควรที่จะเก็บความลับของเขาไม่ว่าเขาจะขอหรือไม่ขอให้เราเก็บเป็นความลับก็ตามนะครับเราไม่ควรที่จะเอาเรื่องของคนที่เขามาเล่าให้เราฟังไปเล่าให้กับคนอื่นได้ยินนะครับเพื่อที่จะให้ความไว้วางใจเกิดขึ้นและเราเองก็เป็นคนที่จะไม่ทำผิดในเรื่องนี้ด้วยนะครับ อย่างที่6นะครับคือการแสดงความขอบคุณต่อผู้พูดนะครับที่เขาให้ความไว้วางใจกับเราเล่าถึงปัญหาที่เขารู้สึกและเขาเผชิญอยู่ให้กับเราแน่นอนนะครับว่าเรื่องของความรู้สึกและเหตุการณ์ที่เผชิญอยู่การที่จะระบายหรือพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องยากเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะสามารถพูดคุยกับใครได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าคุณผู้ฟังได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้ามาพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะครับเราควรที่จะแสดงท่าทีแห่งการขอบคุณไปสำหรับเขาที่เขาเปิดใจและยอมพูดคุยกับเรานะครับบางทีการแสดงความขอบคุณนะครับจะทำให้เขารู้สึกไว้วางใจและรู้สึกปลอดภัยที่ได้คุยกับเรานะครับบางทีเราอาจจะช่วยเขาเมื่อเขาขอคำแนะนำจากเราเพื่อที่เราจะช่วยกันแก้ปัญหากับสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ก็ได้นะครับ อย่างที่7นะครับคือการฟังโดยมีท่าทีที่ดีโดยไม่ตัดสินคำพูดของคนอื่นนะครับคือไม่ออกความคิดเห็นว่าเขาถูกหรือว่าเขาผิดนะครับเราควรที่จะมีเจตนาเป็นกลางและยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นจากเขาและหลังจากนั้นถ้าหากว่าเขาขอคำแนะนำหรือการช่วยเหลือนะครับเราจึงค่อยบอกเขาว่าสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่เขากำลังคิดถูกหรือคิดผิดไปมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือการไม่เอาความคิดของเรานะครับไปตัดสินว่าเขาถูกหรือผิด และเราควรที่จะมีวิจารณญาณในการพูดคุยนะครับเราไม่ควรแสดงท่าทีของการไม่เห็นด้วยว่าสิ่งที่เขาพูดอยู่นั้นไม่ถูกต้องนะครับแต่เราควรที่จะให้คำแนะนำกับเขาและเป็นผู้ที่รับฟังที่ดีถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องที่เขากำลังพูดคุยกับเรานะครับเราสามารถแสดงท่าทีได้โดยการอธิษฐานเผื่อมากกว่าที่เราจะให้คำแนะนำโดยที่เราไม่มีความเข้าใจและอาจจะนำให้เขาไปสู่วิธีการที่ผิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถแนะนำในเรื่องที่เขาเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับเราสามารถแนะนำผู้นำคริสตจักรที่เรารู้จักนะครับเพื่อให้เขาได้เข้าไปพูดคุยและปรึกษาเพื่อที่ผู้นำคริสตจักรในพื้นที่ของท่านนั้นจะสามารถช่วยให้เขาพ้นกับปัญหาได้นะครับ อย่างที่8นะครับคือยอมรับความรู้สึกของผู้พูดแม้เราจะไม่เห็นด้วยกับเหตุผลหรือคำพูดของเขาแน่นอนนะครับว่าเราเองก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ได้ถ้าหากว่าเราพูดด้วยเหตุผลบางอย่างและผู้ที่กำลังฟังเราพูดอยู่รู้สึกต่อต้านกับคำพูดของเรานะครับและเราเองควรจะใช้บทเรียนนี้ในการปรับวิธีการฟังของเราให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่เราจะไม่เอาความรู้สึกของเราไปอยู่กับเหตุผลที่เขากำลังพูดอยู่นะครับอย่างที่9นะครับคือจงให้เกียรติและให้คุณค่าต่อความคิดเห็นของผู้พูดนะครับเราควรให้ความสำคัญและให้เกียรติต่อสิ่งที่เขาพูดนะครับประการสุดท้ายนะครับคือจงเสริมสร้างผู้พูดด้วยการฟังที่ถูกต้องของเรา เราควรที่จะฟังและให้คำแนะนำถ้าหากว่าเขาต้องการและเราควรจะใช้เหตุผลอย่างถูกต้องและแน่นอนที่สุดนะครับพระคำของพระเจ้าจะเป็นทางออกสำหรับพวกเราทุกคนในการฟังและการพูดที่ดีนะครับและสุดท้ายนี้ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเป็นคนหนึ่งที่ไว้ใจได้เราควรจะเป็นคนที่เก็บความลับของคนที่เขาเข้ามาพูดกับเราและเราควรจะเป็นคนที่มีท่าทีที่อบอุ่นในการรับฟังปัญหาของคนอื่นนะครับเพื่อว่าเขาจะได้รู้สึกสบายใจในการที่เขาเข้ามาพูดคุยกับเราและแน่นอนว่าถ้าหากว่าเราทำแบบนั้นได้เราสามารถที่จะเป็นพระพรกับคนอื่นสำหรับการฟังเรื่องราวต่างๆที่เขาเผชิญเราสามารถที่จะแสดงท่าทีออกได้ด้วยการอธิษฐานเผื่อและก็ขอบคุณต่อสิ่งที่เขานำมาพูดคุยกับเราเพื่อที่เราจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขาบางทีเขาอาจจะยอมเปิดใจและรับฟังคำแนะนำของเรานะครับถ้าหากว่าเราเป็นผู้รับฟังที่อบอุ่น และนี่คือวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียนสวัสดีครับ